นี่ก็คือวัตถุมงคลที่จะปลุกเสกวันนี้นะครับ
สะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะที่ กำลังหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆนะ
นี่ครับก็จะมีเหรียญนะครับ
นะเวลา ไปจนถึงเวลา นาฬิกาเป็นต้นไปนะก็จะเริ่ม
พระพุทธรังสีนะครับ พุทธาภิเษกรุ่นเก้าเจริญนะครับ
มีการเริ่มพิธี นะ เริ่มพิธี เจริญพระพุทธมนต์ คือขออาจารย์ นะ เริ่มไปเรื่อยแล้วก่อนที่เกิดขอจากธรรมสูตรนะวันนี้ก็ได้เวลาแล้วขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้า นะได้ขึ้นสู่อาสน์ได้เป็นที่ นะครับเรียบร้อยแล้ว
นี่ครับเป็นเหรียญสวยมากนะครับ
ขอโทษ
แล้วก็เป็น
อีกครั้ง
องค์พระพุทธรูปนะครับ
นะก็มีชื่ออยู่ที่ พิธีด้วยครับ
สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่ม คิดถึงแบทเทิลไทย น้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่วัดอุดมรังสีนะครับ มาร่วมงานพิธีพุทธาภิเษก ก็จะมี5เกจิเถราจารย์ปลุกเสกเหรียญพระพุทธรังสีรุ่นเก้าเจริญนะครับ ก็มีพระธรรมโพธิมงคลเจ้าวาดวัดสะเกตแล้วก็หลวงพ่อสมชายวัดปริวาส แล้วก็หลวงพ่อวราวัดโพทองแล้วก็หลวงพ่อสุรศักดิ์วัดประดู่นะครับ แล้วก็หลวงพ่อแปะวัดสว่างอารมณ์นะครับณวัดอุดมรังสีเขตหนองแขมกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศในงานนะครับ ก็จะมีหล่อพระประธานพระพุทธอุดมมงคลนี่ ก็งานก็น่าจะเริ่ม 16 นาฬิกานะครับ นี่ มีเหรียญพระพุทธรังสีรุ่นเก้าเจริญ เบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณ เดินทางมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศในงานนะครับ
เป็นคนว่าเป็นนะครับ สาธุ ท่านบอกว่าไม่ต้องท่านโบกมือแล้ว นะท่านอาจารย์บรรจบอัตตทีโตจะได้สาธยาย บอกแนะชี้ทางบุญบอกคุณชี้โทษอันเป็นประโยชน์กับญาติโยมเป็นอันดับสิ่งต่อไปขอเจริญพรและขอกราบอาราธนานิมนต์
ครับขอกราบ
นี่ครับกำลังหล่อพระพุทธอุดมมงคลนะครับ
ขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระอาจารย์กิติราชจารุวันโนนะซึ่ง จะเรียกว่าเป็นพี่ใหญ่นะ ในเรื่องนะพิธีต่างๆนะเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ฟังเสียง สุนทรวาทีของพระเดชพระคุณพระอาจารย์ กิติราชจารุวันโนนะซึ่งก็เป็นพระมหาเถระ นะของวัดอุดมรังสี นะที่มีความสำคัญองค์หนึ่ง นะในวัดอุดมรังสีของเรา นะท่านก็ได้ ชี้แจง นะ แถลง นะในเรื่องการทำบุญ นะพิธีเททองพระประธาน พุทธอุดมมงคล นะ หน้าตัก99 นิ้วนะสูง3 เมตร 19 เซน นะวันนี้เป็นกำหนดการพิธีพุทธาภิเษก นะพุทธรังสีเททองหล่อพระประธาน พระพุทธอุดมมงคลณวัดอุดมรังสีเขตหนองแขม นะ กรุงเทพนะวันนี้ ก็ เริ่มจากคลาคล่ำไปด้วยบรรดาสาธุชน นะที่กำลังหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆนะ ตอนนี้ทาง กองอำนวยการที่มีการประชาสัมพันธ์ตรงด้านนี้นะก็ จะได้สังเกตเห็นว่าบรรดาพี่น้องนะผู้ใจบุญใจกุศลนั้นก็ทยอยนะมาเรื่อยๆนะถึงแม้ว่าตอนนี้ช่วงนี้เวลานี้นะแดดก็ ร้อนนะ เริ่มร้อนขึ้นมาแล้วนะเรียกว่าอากาศหนาวนี่เริ่มหายแล้วนะ เอาตรงนี้เลยนะครับ อ้าวฟัง นะ ตอนนี้ นะเวลาก็ กระชั้นชิดเข้ามาทุกขณะแล้ว นะเมื่อสักครู่นี้ท่านพระอาจารย์พระมหาอดุลวิจิตโต นะแม่งามว่างั้นนะท่านเป็นพระอาจารย์เลขานุการพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดอุดมรังสี นะได้มากระซิบว่าตอนนี้ได้เวลาที่จะ มีพิธีเจริญ นะ พุทธมนต์นะพระพุทธมนต์บทพิเศษ นะพระธรรมจักรกับวัตนสูตรนะ ตอนนี้ได้เวลา ฉะนั้นจึงจะขอประกาศนะ กราบอาราธนา นะ พระสงฆ์ พระเถระนะจำนวน9รูปนะขึ้นประจำสู่อาสน์สงฆ์ นะตอนนี้ได้เวลาสมควรแล้ว นะก็ผมขอ กราบใช้เสียงกราบอาราธนา นะพระเดชพระคุณ นะพระคุณเจ้า นะทั้ง9รูปนะที่ได้ กราบอาราธนานิมนต์ไว้นะ ล่วงหน้านะครับ กำหนดการก็ได้เริ่ม นะทุกนาทีนะ ที่มาถึงแล้วตอนนี้ก็ นะญาติโยมทุกท่านนะก็ ทำบุญตามศรัทธานะทางแผนก นะเช่นก้อนทองหรือ แผ่นยันพระประทับนะให้โยมเขียนชื่อนามสกุลช่วยกัน
นี่ก็คือวัตถุมงคลที่จะปลุกเสกวันนี้นะครับ
นะ ทำหน้าที่ช่วยกันเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะที่ นะกำลังหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆนะ ถ้า
นี่ครับก็จะมีเหรียญนะครับ
นะเวลา ไปจนถึงเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนะก็จะเริ่มพิธีนะ
พระพุทธรังสีนะครับ
ก็เชิญก่อนนะ
พุทธาภิเษกรุ่นเก้าเจริญนะครับ
ก็จะได้มีการเริ่มพิธี นะเริ่มพิธี นะเจริญพระพุทธมนต์ คือขออาราธนา นะถ้าหากว่าอยู่นี่นะบทพิเศษธรรมจักรกับวัตนสูตรนะตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้า นะได้ขึ้นสู่อาสน์สงฆ์ได้เป็นที่นะนะครับในตอนนี้เลยนะครับ
นี่ครับเป็นเหรียญสวยมากนะครับ
ตอนนี้ ก็ขอ
แล้วก็เป็น
ขออนุญาตนะครับมาอีกครั้ง
องค์พระพุทธรูปนะครับ
เพราะว่า ต้องมีชื่ออยู่ที่ พิธีด้วยครับอาจารย์ ไม่ว่านะก็กลับมานิมนต์พระอาจารย์มาทางนี้หน่อยนะครับ อีกครั้งนะครับเพราะว่าตอนนี้นะก็จะได้เริ่มพิธีแล้วนะอาจารย์ มหาบุญทิติโตนะอาจารย์เลขาก็ได้มาบอกว่าตอนนี้นะจะเริ่มพิธีได้แล้วนะเพราะว่าเวลาก็คือเราจะต้องไปตามกำหนดเวลาที่ได้กำหนดไว้นะ ตอนนี้ก็ ในบัดนี้ก็ ได้จะเป็นพิธีสำคัญ เวลา 12 นาฬิกา
นี่ครับลักษณะเหรียญนะครับ
35 นาที ก็จะเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์พิเศษ ถ้าหากว่าจะ
ผู้ที่เป็นทางการของพระสงฆ์ คณะสงฆ์และผู้ร่วมพิธีพร้อมกับพระอุโบสถ พระสงฆ์เก้ารูปก็จะช่วยกัน
วัตถุม เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขาคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล นะมามิ สิระสา อะหัง เตสัง ธัมมัญจะ สังฆัญจะ อาทะเรนะ นะมามิหัง นะมะการานุภาเวนะ หันตวา สัพเพ อุปัททะเว อเนกา อันตะรายาปิ วินัสสันตุ อะเสสะ พุทเธ ปัญจะ ปัญญาสัญจะ จตุวีสะติสะหัสสะ ทะสะสะตะสะหัสสานิ นะมามิ สิระสา อะหัง เตสัง ธัมมัญจะ สังฆัญจะ อาทะเรนะ นะมามิหัง นะมะการานุภาเวนะ หันตวา สัมพุทเธ นะโมตะระสะเต อัฏฐะจัตตารีสะสะหัสสะเก วีสะติสะตะสะหัสสานิ นะมามิ สิระสา อะหัง เต ธัม
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ก็ถือว่าวันนี้มาเก็บบรรยากาศพิธีพุทธาภิเษกและก็หล่อพระประธานพระพุทธอุดมรังสีนะครับ วันเสาร์ที่ 30 ธันวาคม 2566 นะครับ ก็มีเกจิมาร่วมพิธีปลุกเสกนะครับ ก็มีพระธรรมโพธิมงคลเจ้าอาวาสวัดสระเกศ และก็หลวงพ่อสมชายวัดปริวาสนะครับ หลวงพ่อวราวัดโพธิ์ทอง หลวงพ่อสุรศักดิ์วัดประดู่ และก็หลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม ถ้าเพื่อนๆอยากได้วัตถุมงคลก็มาเช่าบูชากันได้นะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ